สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเฮียแม็กเล้งแซบแห่งเกาะช้างนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมารีวิวนะครับลำโพงคู่ที่ผมคิดว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนครับว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับ นั่นก็คือตัวค่าย Fender นะครับ ตัวสุดฮิตเลยครับ ตอนนี้เริ่มเป็นของหายากแล้วนะครับ นั่นคือ Fender Indio นะครับกำลังขับ หกสิบ วัตต์นะครับ กับรุ่นที่ฮอตที่สุดของ Marshall นะครับ นั่นคือ Marshall kilburn ii ครับ ตัวนี้นะครับหายากมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ยิ่งเป็นสีเทาขาวตัวนี้นะครับ ยิ่งหายากใหญ่เลยนะครับกำลังขับ สามสิบหก วัตต์นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งครับ Fender Indio นะครับกำลังขับ หกสิบ วัตต์ Marshall kilburn ii นะครับกำลังขับ สามสิบหก วัตต์ กำลังต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นะครับผมต้องเอามาเปรียบเทียบครับ เพราะว่าในโลกโซเชียลนะครับ หรือว่าในหมู่ของนักฟังเพลงลำโพงบลูทูธนะครับ คู่นี้ชอบนำมาเปรียบเทียบกันมากนะครับ ก่อนที่จะไปเปรียบเทียบนะครับ ผมขอพาไปดูนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เริ่มจาก Fender Indio นะครับ ข้างหน้าเป็นผ้านะครับ มีโลโก้ติดทางด้านซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายมือบนนะครับ นี่ครับ Marshall kilburn ii ครับ ตัวหายากนะครับ ตะแกรงเป็นตะแกรงเหล็กนะครับ โลโก้สีขาวนะครับ โลโก้ของ Fender นี่ผมว่าน่าจะเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งคู่นะครับ ปรับนะครับ ปรับจูนเสียงได้นะครับ นี่นะครับ Marshall kilburn ii นะครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังนะครับ Marshall kilburn ii นะครับ จะมีท่อลมนะครับ Fender Indio นะครับ เป็นตู้ปิดนะครับ ไม่มีท่อลมนะครับ iPad นะครับ ผมจะปรับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ Fender Indio นะครับ ผมจะปรับเสียงที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ kilburn ii นะครับ ความดังผมจะปรับไปที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อให้เสียงเท่ากัน
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง หนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหาย มันร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่ ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่คุณค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ครับก็เอามาให้ฟังกันเท่านี้นะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยครับ พี่ๆน้องๆนะครับผมว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันแน่นอนนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ หูใครแล้วครับว่าจะชอบสไตล์ไหนนะครับ สองตัวนี้แบตอึดทั้งคู่นะครับส่วนการพกพานะครับดูขนาดนะครับก็ ไม่ได้ใหญ่ไปฝ่ากันมากนะครับแต่ว่า Indio ค่อนข้างหนักฝ่านะครับ นะครับก็มีหูหิ้วนะครับพกสะดวกสบายทั้งคู่นะครับ ชอบตัวไหนก็ไปจัดตัวนั้นนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้ มีกำลังใจนะครับในการนำลำโพงดีๆนะครับมารีวิวเสียงให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ